เฮ้ย เอ้า บ่เคยเห็นหน้ากันคือมักกัน ฮะ เดี๋ยวถึงน้องนะ เอาน้องเป็นบ่ อุ้มเป็นบ่ ให้น้องหายนี่
บ่หายเลยล่ะ
หายนี่
น้อง โอ้ย อย่างหนึ่งก็บอกว่าลามักลูกเขา อันนี้ก็บอกว่า
อี บอกมา อย่าบอก บ่แม่น คนละอย่างกันเลย
ไอ้สังเลยอีกนี่
ปิดแอร์ ไปปิดแอร์เร็ว
ปิดบ่เป็น ได้ ได้
เงิน มักพี่เหนือบ่ มักพี่เหนือบ่ ฮะ เอ๊ะ บ่เคย บ่ค่อยเห็นหน้ากันก็มักกันเนาะ เปิดให้ก่อน เฮ้ย ใครยิ้ม เฮ้ย ใครยิ้ม เฮ้ย เสียงไง
เฮ้ย
มาแล้ว จ้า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  เฮ้ย มักแฮง มักน้องอันนี้ แป๊บนึง นี่เล่นกัน เล่นหูกันแล้ว อี
<laughs>
เฮ้ย จับแก้มพี่ เขามักเขาแล้ว เฮ้ย ดังบ่มี
เสียงใครขึ้นมาแล้ว
มัก มักซั่นแล้ว เป็นหยัง อีหล่าเป็นหยัง แป๊บนึง เฮ้ย
เฮ็ดหยัง
แนมหน้ากันแล้ว แม่ แม่ เออ แป๊บนึง
ถ่ายคลิปอยู่ยังวะ
สิไปแล้ว สิไปแล้ว
เนี่ย เอาน้องนะ เอาน้องนะ น้องสิตก เอาน้องเข้าไปนะ อุ้มน้องเข้าไปนะ อุ้มเป็นบ่
บ่ค่อยเป็นดอก
โจ๊ก
บัว
อี เฮ้ย เล่นแบบนี้ โอ้โห ดูของขลังครับ ไหน มาวันเดียวของขลังเต็มไม้เต็มมือครับ ดูก่อน โอ้โห ไหนตรงขามีไหม ไม่มีนะ
ไปหาอยู่
ห้ามใส่ ห้ามใส่ คอก็หนึ่งนี่ครับ อันนี้น่าจะเป็นตะกรุดบัวบานหรือเปล่า จำไม่ได้ อันนี้ก็น่าจะเป็นข้อแขนครับ อันนี้ริบแบนด์ครับ ของเอเลเฟนต์ไทยแลนด์ อันนี้ก็ตะกรุดนะ แต่ไม่รู้ว่าเป็นของใคร จำไม่ได้ โอ้โห มาวันเดียวอ่ะ ขลังหมดตัวเลย โอ้โห น้ำลายบัวน้ำลายยืด เฮ้ย หืม มักเขาซะแล้ว เป็นเหรอ เนี่ย มักใคร มีสาวเนี่ย ไปเรียนมีสาว
มีแล้ว
ชื่อหยัง ชื่อหยัง
มะลิ
แม่นเหรอ
แอบมักโดน
มีแอบมักหรือมัก หรือมักกัน
แอบมักโดนแล้ว
แม่นเหรอ แต่ตอน ป.ไหน
ตั้งแต่เข้ามาใหม่ๆ อะ
นี่ เย้
ว้าว อยู่อะ
ใส่หัวแล้ว
ฮะ ฮะ มันอยู่อยู่อะ
ก็อยู่นี่
เออ บ่เคยอายเลย
อยากนอนแล้ว ตก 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 อุ้มไปเลย เออ
เอาสินะ
จอห์นซี จอห์นซีน่าว่าซาน <laughs> น้องเจ็บเบิด เอามือออกนี่ น้องเจ็บท้อง
โอ้ย
ไปแล้ว ไปแล้ว
ไปแล้ว
หืม
จังหวะนี้
เฮ้ย เนี่ย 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 ตก
อ่ะขอมาก่อน
เอาไปอุดไว้เฮ้ย เอ้ยจับสั่นแหละจับระวังอะไรอ่ะฮี ระวังน้องเจ็บ
ไปยัง ยัง
เตี้ยเอินต้นเตี้ยอันเตินยี่ ใจใจอีใจอีน้อง
เอ๊ะ
ว่าสนใจ แก่นต้น
จอนชินะ
เฮ้ยน้องเจ็บ ใหญ่ นี่ไปหัวเขาเครียดแล้วนั่น
ไปเอาของมาอีกด้วยนี่
บอกว่ามันขังพอแล้วมันขังจนสิออกไปหรอ
โอ้ยแล้ว
ใส่ไปโรงเรียนหายดิ
บ่หายดอก ใส่ไปของมึง
อี หมูเนาะ เย้เขายิ้มมีจีจิ้วจิ้วจิ้ว จิ้วจิ้ว ไอชื่อ ไอชื่อ เฮ็ดปาก เฮ้ยน้องเจ็บน้องเจ็บ อึดอัด
ดึง
เข้ามากัน
ดึง
อี
ดึง
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยมาเขาเสร็จแล้ว ไม่รอ ฮะพักพี่เนื้อวะ พี่เนื้อหยอกมวนเหรอ
ต้นขาลงต้นขา
โอ้โหเก็บไปเท่ากันแล้วต้นขา ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้ช่องซีรีส์ด้วยนะครับ
สิริ